ฝันเพิ่มอยู่บ่
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเอามื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางพ่อสุพรรณเนาะคนฝันแม่นอ่าสองศูนย์เก้าครับเนาะงวดที่ผ่านมาสามตัวแตกพี่น้องเนาะพ่อสุพรรณเนาะสามตัวแตกครับเอาได้ยินข่าวว่าฝันเพิ่มพี่น้องเนาะเนาะเราติดตามไปพร้อมกันครับผมเนาะอ่าเบื้องต้นคืออ่าแกล้านเขาพี่น้องลากออกบ้านมาเฮียนเขาเฮียนกับคนกระถามหลายหลายว่าบ้านเลขที่เท่าใดเดี๋ยวท่านไหนจะรอติดตามน้ำกันพี่น้องครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อสุพรรณครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
เอามาตามอ่าพ่อฝันแม่นเนาะ
โอ้
อ่างวดที่ผ่านมา
แม่น อืม
ศูนย์สองเก้า
แม่น
อ่ากบในรูกบในสาง
เออครบเลยสาก
อ่าโอ้ยคนถือน้ำเมดบาทพี่น้องสามตัวแตก
เออ
เนาะตังขนาดอ่าเป็นไปไหนพอฝันได้ยินข่าวว่าฝันเพื่อบอกด้วยว่าทางไหน
โอ้
หืม
แต่
จังไดก็พ่อ
ฟันไม่ได้เขานั่น
ฝันก็ได้เข้าไปเฮ็ดหน้าถึงได้เข้าพ่อ
ครับเขาจะมาไล่จับยาบ้า
โอ้
แซวโคบอยู่ทางตำรวจไว้
เออ
คอยเดินดึงเขาไปน้ำทางแลนเขาเฮียซา
เออ
คอยจมน้ำเขาบัดที่ใดเขา
เขาดึงเขา
เออเขาเปียก
เออ
ดึงไปน้ำทาง
ลาก
ลากมาเฮียน
ลาก
ลาก
กระด่างกระด่างเขียวหด
ลากล้าน
เออลากล้าน
ล้าน
โอ้แล่นหนีตำรวจ
อ่า
ตื่นนกเขา
<laughs> ตื่นน้ำเขาแต่ว่าเขาว่ามันจับ
เออแต่ของถึงตื่น
เขาไล่ทอไว้รุ่นทั้งพุ่น
อืม
เออ
ตำรวจนะ
ต้องมีตื่นแบบ
โอ้
อันนี้ก็ตื่น
เขามาแล้วว่าจะโอ้เสียงม้วนวันม้วนวันแล้วก็ว่า
เออ
แกล้านมันบ่พอ
แกล้านทั้งเขาเขาเฮียซะมาน้ำตา
เออ
เอาผ้าเขียวนี่ไปเตะไปเฮ็ดลาดเขา
เออ
เออ
เอาตากไว้ก็เถอะเว้ย
อ่าหบมาเลยนะ
เออ
เออ
หบหนึ่งแลนกับยาย
หุบกับ
สองคน
โอ้
หนึ่งแลนมาเฮียน
เออ
บ่ท่านหอดเฮียนหรอกจักหอดเท่
เออ
อ่ะ
เขาเนี่ย
หูเมียก่อนติพอ
เขา
บ่ย่านแห้งไหล
เออเขาเฮียซะมาเลย
อ่ะ
โอ้
โอ้
คนที่ได้เขาเนี่ย
เออ
จังว่าบ่เป็นคนที่ได้น้ำเบิดบ้านบ่
เออฝันจังซี่เลขเข้าเด้อพ่อเนาะ
เนาะ
น่ะ
เขาเฮียเต็มมุน
เออเขาเงี้ยเต็ม
อ่า
สระเต็ม
อืม
ทางไงไหม แต่โอ้
เมื่อก่อนไปก่อนนั้นมันไล่งูสิงเนาะ
เออ
อ่ะ
คอยบอกเจ้าน่ะ
จับหางงูสิง
เออ
เออจับบางงูสิง
อ่า
เออ
ตอนนั้นเล่ามามือที่ก็ได้เขา
อ่า
เออ โอ้จากจับหางงูสิงแล้วบัดนี้ บ่ได้เอาไปเสี่ยงที่พ่อ
บอก
ถ้าว่าซื้อซะหลังปล่อยสามเจ็ดศูนย์
เออ
อ่า
เออ
ขึ้นมางามแดงมาฝันอีก
โอ
ฝันเออฝันว่าได้เขา
้
ฝันว่าแล้วลากเขานี่แหละ
โอ้ลากเขาเล่นเขาเงื่อน
จักบ่ทันว่าเมียนจักว่าไปจมน้ำเขา
เออ
เสียดายเขา
ที่ได้เขา
อาจจะ
เออ
เป้าหมายก็คือสิเอาลากแกมาเฮียนกับแม่เพิ่นแมันบ่สองคนมันบ่
อืมอืม ว่าจะแกไม่เงียน
แสดงว่านี่พ่อเขาแล้วนี่เนาะ
จังว่า
เราปล่อยไปนี่ <coughs> เมานี่ อืม
คนถามหลายหลายดีกว่า
เออ
แกเขามาบ้านนี่มันบ้านเลขที่จังไหน
หาซองนะนะมา
ฮะ
โอ้
เป็น หาซอง
บ้านที่หาที่สอง
อืม
อ่าแกเขามากับแม่ย่ามน่ะ
อืมฟังว่าท่านนอนเงียนนะจัก
เออ
บ่ทันฮอดเฮียนบ่โอ้ว่ามันกองจุ่มกลุ่มอยู่เลยบ่ทัน
เออ ว่าท่านนอน
โอ้แต่ว่าก็คือสิมาเฮียน
เออ
ตั้งใจสิมาเฮือนนี่ละ
เออตั้งใจจะไม่เงียน
อืม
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 ว่านั่นนี่เคลื่อนว่านนี่
เฮ้
วันวางที่เคลื่อนว่าน
มาฝันอีกบ่พ่อ
วันว่าน
อ๋อ
ย้าย
เออ
เป็นบวกเป็น ยังล่ะ บวกกัน ขยะแน่เขาว่าท่านเขาถือมาเอาขยะเออ
โอ้รถขยะ เออ
มันถือว่าได้มีเงินซื้อกินได้มา
เออ
เลยแล่นไปบอกเขา บอกขยะ
เออ
บอกรถขยะ
ไปบอกรถเอ่อเก็บขยะ
ก็
อืม
บ้านเนี่ยนะ แล่นไปก็แล่นไปหารถนอนคือนอนอยู่เฮียนยาแต่เก่า
อ่า
นอนอยู่เฮียนยาแต่เก่า
อ่า
บ้านนี้รถ แล่นไปท่านรถแล้ว เขามันถือเอาเรียกมาขายข่อยนะ
โอ
เออ้
บาท มาผู้ใดสิซื้อเลขว่าท่าน
อ่า
ข่อยก็กำลังสิซื้อ ล้านหมดมาเต็งเลิกเลยว่าท่าน
เออ
ล้านหมดอยู่น้ำ
เออ
อ่า
มาเต็งเลิกโดเนี่ย
โอ้
บอกว่าท่านได้ซื้อเลขจักว่า
จักสิซื้อตัวไหนเตี้ย
เออ
เออ
เขาซื้อบินเลี้ยงมาแล้วคือบินคือบินเพ่นถิลิ
เออ อ่า
เออ
ที่ไปซื้ออันว่าไปถึง
เราวันคิดในใจว่าสิซื้อตัวใดล่ะพ่อตอนสิซื้อเลขน่ะ
อัน อันอันนี้เลขบ้านเขาอัน ที่เขา
สี่เก้า
อืม
คือสิซื้อบ้านเลขที่สี่เก้าติ
ของเขาอืม ดำเฮียนยาหมุงไปอยู่
อืม
เฮียนยา
โอ้โอ้มองมองแล่นไปหาเขานี่
เออเออมองแล่นไปหารถขยะ
โอ้รถรถจอดอยู่หัน
เออ <coughs> มันถึงว่าท่านเขาได้แล่นบรรลัดเขาเนี่ย
เออ
อืม
บ้านเลขที่สี่เก้า
ที่เก่า
โอ้ยผมว่าเลขนี่เข้าตั้งแต่
เนาะ
มือแรกอยู่แล้ว
จังว่ามัน
อืม
ว่าก็
สามเจ็ดศูนย์ที่ปล่อยออกไปเนี่ย
อ่า
เท่านี้เนาะ
เออ
ฝันสามคืนนะฝันเนี่ย
สามคืนติดกันเลย
อ่า
แต่ว่าแต่แต่อยู่บ้านเก่าเนี่ยมันเป็นอะไรมันเรียกเก่า
จังหวะแล้วพ่อ
อยู่แต่บ้านเก่า
ฝันแต่เดียวปัตตะวันเก่า
ฝัน เออ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็บ้านเก่าฝันแบบ
อืม
เออ
ซื้อเฮียนเก่าไปนะอยู่บ้าน
เออ บ้านเก่าหลังเก่า
หลังเก่า
เอาเลขตัวกอมันหกหนึ่งนี่แหละ
จังว่า
หกหนึ่งกับเอียงคือกับเก้าศูนย์สอง เฮ้ยสองศูนย์เก้า
ศูนย์สอง
อืม แต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันมีเจ็ดสามเจ็ดศูนย์
อืม
เลขตัวเก่านั่นละวะตัวเก่าที่เขาปล่อยออกไปแล้ววะ
เนาะ
เนาะ
อืม บ่แม่นเด็กซุ่มเก่าหรอกเพราะว่าปล่อยออกไปแต่ที่แรกก็ ฝันว่าตำรวจไล่โฮแล้วเนาะ เขาเฮียซะแล้วลากเขามันเลยเขาแล้วแหม
เพราะว่าน่ะพอก็ว่ามันเข้าแล้วเลขว่าตอน
อืม
อื
นี้ก็ว่า
ม
แต่ว่าซุ่มนี่ก็กันไว้นะพ่อเนาะ
อืม
เออ บ้านเลขที่ห้าสิบสอง
ย่ำ อืมครับ
กับอันสี่เก้า
ที่เก่า
อืม
อืมกัน
กันไว้ ของพ่อฝันนี่มักเขาตั้งคลิปแรกคนนี้
จังว่านั่นล่ะก็ว่าก็มันก็เคยเข้ามือที่สองที่สามเนาะ
เออ เห็นบอนกบในสั่ง
อืม ผมเนี่ยครับอืม
อ่า
เออ กับกบอยู่ในบวก เออ
<laughs>
เอาเหอะไม่ไปปกเอาเหาะไว้ <laughs> ตาเหลี่ยมแม่แม่
อืม
ข้อยก็ว่านั่นนี่ล่ะไล่งูสิงเนี่ย
เออ เออ
อ่าคือ
ข้อยขึ้นว่า
คือว่าที่พ่อ
เออ แล่นไป
เออบัดนี้ก็ ส่วนนั้นก็ เอ่อจับหัวงูหอยลงต่างๆสองหัว
เออเออ
เออ ก็เขาตั้งสามงวดสี่งวด
เนาะ
เออ
บักงูเนาะติ
เออบักโคกกัน บักอันนี้ก็ที่บักงูแล่นเขาหู้อีกแล้วนี่
นี่ละบักงูแล่นกับงูเนี่ยนะแต่ว่า
อ่า
เออ
แม่น ตัวนี้
โอ้โอ้
แต่ว่าทุ่มมันกับฝัน
อืม
แต่ว่านอนอย่างเงี้ยนอนก็
อืม
มี ที่เก่า
บ้านเลขที่หลังงานที่ฝันล่าสุด
เนี่ย เออ เออ
บ้านเลขที่สี่เก้า
เออ
อ่า
รถขยะมันจอดอยู่หน้าบ้านหลังนั้น
อืม
และเด็ก ซื้อเสนอก่อนที่
เออแต่ก่อนหลานมาติ่งว่าโอ้ยฮ้อนจะได้ซื้อเว้ยเนี่ย
แต่ว่าบ่ได้ซื้อแล้วเลย อ่ะ
มาบัดท่านไปซื้อมันก็ว่างดินลงแล้วนะ
เออ
บ่ได้เห็นซ้ำที่
ว่าเลยบัดท่านได้โตสมบัติ
อืม
หลานเต่งก้อนของเมีย
เออ
อืม
โอ้
เมื่อก่อนทันทีเลยวะที
อ่า
แต่ว่าอ่ามันมันความฝันนี่เนี่ย หยิบไปไปพอตอนนี้
หยิบแล้ว
ตัวไหน
มันเรื่องลอตเตอรี่
ฮะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอย่าดิ
เออ
ปาดโท เออความเป็นจริงนี่บาทนี่พี่น้องเอ้ยปาดโท
เออ ตัวนี้แหละซื้อไว้นั้นที่เขาอ่ะ
ปาดโทปาดโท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  ปาดโทหลายใบตัวนี่พ่อ
อ่า นะ
โอ
สาม้เจ็ดศูนย์ก็ได้นะ
สามเจ็ดศูนย์น่ะ
เออ
โอ้
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดพี่น้อง
อืม
อันนี้ได้ใบยังพ่อ
นี่ หกเจ็ดแปดหกหกของ
โอ้
เขาบอกข่อยโอ้ผู้ใดบอกนี่จะได้เอาน้ำเขา
โอ้แต่ว่าตัวฝันคือตัวหุ้น
เออแต่คนอืม
โอ้ หอบไปแล้วพี่น้อง
ครับผม
อ่าเพื่อได้รางวัลใหญ่นี่เนี่ยสามศูนย์เจ็ดเลขฝันเจ้านี่พี่น้อง
เออ
อืม
เออ
อืม
โอ้เอานี่คือลงสามเจ็ดศูนย์
ก็นั่น
เอานี่ดิ
เด้
นะ
เออ
นี่ดิ
อืม
ท่านเลย
เออมื้อนั้นมื้อแรกลงออกสามเจ็ดศูนย์
อืม สามเจ็ดศูนย์พี่น้องหอบไปแล้วเพิ่นว่า
เออ โอ้สามศูนย์เจ็ดได้สองใบตัวนี้
เออ
เออ
อืม
เอาเบิ่งเบิ่งครับพี่ซี่ครับผม
อืม
แล้วครับแคปหน้าจอไว้ขั้นคุณพ่อถือรางวัลที่หนึ่งแหละเอาพากันมาครับเหมารถมารถ
เออ เออ เลขงามพร้อมด้วยน่ะเนาะ
เออเด็กงามพร้อม
อ่า
เออ
ข้างหน้างามพร้อมพี่น้อง
เออตั้งหน้าก็งามนอนเก้าแปด
อ่า
เออแล้วก็อีกอย่างอีกครับผม้
โอ
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า โอ
สามศูนย์เจ็ดเป็น้ว่า
อืมอืม
อ่ากลับใส่มันคือกันก่อน
เออ
เออเดี๋ยวมันมันแต่งกันก่อน
อ้าว ลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นว่านี่ แขนเป็นแขนเลยเอาไว้แล้วสองใบ
เออ
อ่ารางวัลใหญ่
อืม
อืม
อ่า เนาะ
นั่นเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอาพอเอาเอาขึ้นเลยเด้อพอเด้อ
อ่า
เนี่ย <laughs> อ่าให้
ว่าใส่สีเหลี่ยมได้วันนี้
ให้คืนแล้วนะพี่น้องอืม
เออ
คน
เอาสำหรับ
สองใบเลย
อ่าพ่อสุพรรณครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะฝากตอนโอ้
เออ ครับผม
นั้น
บอกวิซี่ครับ
ครับก็ ไปนั่นนะครับผม
ไม่เข้าเนี่ยกู้วันกันว่า
เออ
สุกมันๆครับผม
ฝันนั่น อย่างเนี้ยพูด
โอ้ครับผมอืม
บอกแม่คู่ปล่อยให้ตัวเดียวนะ
โอ
อืม้
เห็นคลิปมาเรียกกันให้
อ่า
เออ
ให้กันตัวเตะ
<laughs>
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะฝากตอนวิซี่ครับผมเนาะไม่ไม่พ่อไม่เป็นไร
เออครับครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไปได้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม ของอ่าคุณพ่อสุพรรณครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่าตามนั้นครับผมขอให้
ตา งวดที่แล้วเนาะกะ
เฮงๆปังๆครับ